สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีควันหลงเล็กๆน้อยๆจากศึก VNL มาฝากกัน หลังจากที่ในวันนี้มีเพื่อนๆบางท่านได้ request กันเข้ามาว่าขอฟังคอมเมนต์หลังเกมของแฟนวอลเลย์บอลโดมินิกันกันสักหน่อย หลังแมตช์ล่าสุดที่ทีมลูกยางสาวของพวกเขาที่กำลังลุ้นเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายอยู่กับทีมชาติไทยของเรา ได้พลิกล็อกแพ้กับทีมชาติบัลแกเรียไปแบบ 3 เซตรวด ด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างเหนือความคาดหมาย นั่นก็คือ 15-25 13-25 แล้วก็ 21-25 อันทำให้ในตอนนี้ทีมชาติโดมินิกันต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแล้ว เพราะว่าน่าจะต้องเอาชนะให้ได้ทั้ง 3 เกมที่เหลือในการเจอกับไทยจีนและก็โปแลนด์เท่านั้น ถ้าหวังที่จะปาดหน้าไทยและก็ทีมอื่นๆผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้าย แต่อย่างไรก็ตาม มันก็มีบางสิ่งที่ทำให้ดูยุ่งยากไปกว่านั้นก็คือ สถานการณ์ล่าสุดถึงตอนทำคลิปนี้ที่ไทยเรายังไม่เจอกับเกาหลีใต้เนี่ย ในตอนนี้โดมินิกันไม่ได้มีแค่ทีมไทยแล้วก็โปแลนด์ที่แย่งอันดับ 8 แล้ว แต่ยังมีทีมอย่างแคนาดาที่โผล่ขึ้นมาอีกทีมด้วย หลังจากที่แคนาดาพลิกชนะตุรกีไปได้ในแมตช์ล่าสุด ดังนั้นจากความพ่ายแพ้ของโดมินิกันที่มีต่อเจ้าภาพบัลแกเรียในแมตช์นี้ จึงได้สร้างความผิดหวังให้กับแฟนๆชาวโดมินิกันกันมากพอสมควร เพราะพวกเขาคาดหวังไว้ว่าน่าจะเก็บ 3 คะแนนได้จากการเจอกับบัลแกเรียไทยและก็โปแลนด์เพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไป ซึ่งพวกเขาจะมีความรู้สึกหลังแมตช์นี้อย่างไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยแฟนลูกยางโดมินิกันคนแรกได้มาแสดงความรู้สึกหลังแมตช์นี้ว่า พระเจ้าช่างน่าอายอะไรอย่างนี้ที่เราแพ้กับทีมอย่างแคนาดา แล้วตอนนี้ก็มาแพ้ให้กับบัลแกเรีย 3-0 เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้แสดงความรู้สึกว่า ฉันรู้สึกขายหน้าอย่างแท้จริง ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวต่อไปด้วยว่า นี่มันน่าอับอาย เราควรที่จะถอนตัวจากเกมเลยด้วยซ้ำฉันไม่ค่อยจะตำหนิสาวๆนะ แต่เกมวันนี้มันดีกว่าที่พวกเธอจะไม่ออกมาเล่น ส่วนคนต่อมาก็ได้บ่นด้วยว่าลิเบโร่เนี่ยเล่นเหมือนไม่รู้วิธีการเล่น และการแพ้กับทีมแบบนี้ 3-0 ฉันไม่เข้าใจเลย ฉันจะเชียร์ทีมชาติของเราไปตลอดชีวิต แต่ก็กังวลเล็กน้อยกับสิ่งที่ได้เห็น ส่วนคนต่อมาก็กล่าวว่า ฉันไม่เคยได้เห็นทีมโดมินิกันที่อยู่นอกเหนือการควบคุมมากเท่ากับเกมวันนี้เลย พวกเธอแย่กว่าช่วงที่เริ่มต้น VNL ซะอีก ส่วนคนต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งแฟนวอลเลย์บอลที่กล่าวว่า เราแพ้อย่างน่าอับอายให้กับทีมที่แพ้ให้กับเกือบทุกทีม มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเล่นกันอย่างจริงจัง ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์ด้วยความไม่อยากจะเชื่อว่า มันเป็นไปได้อย่างไรที่ทีมที่เพิ่งอัดเยอรมนีอัดเนเธอร์แลนด์และเผชิญหน้าต่อสู้กับอิตาลีได้อย่างยอดเยี่ยม แต่มาแพ้ให้กับบัลแกเรีย 3-0 ด้วยสกอร์ใน 2 เซตแรกที่ห่างแบบนั้น ในเวลาที่ต่างกันแค่เพียงสัปดาห์เดียว ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็มองถึงความพ่ายแพ้ของโดมินิกันในแมตช์นี้ว่า ฉันคิดว่าพวกเธอทั้งหมดคงล้าจากการเดินทางและก็เวลาที่เปลี่ยน ในขณะที่คนต่อมานี่ได้มองว่า ฉันคิดว่าวันนี้พวกเธอมีแรงกดดันที่มากจากทุกๆคน แม้กระทั่งจากคนที่ไม่รู้เรื่องและก็ไม่เคยเล่นวอลเลย์บอล ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวด้วยความงุนงงถึงฟอร์มการเล่นที่ไม่แน่นอนของทีมชาติโดมินิกันว่า สัปดาห์แรกเนี่ยเราเล่นกันอย่างกับทีมอันดับ 50 ของโลก พอสัปดาห์ถัดมาเราเล่นเหมือนกับทีมอันดับ 10 ของโลก และสัปดาห์นี้เราก็ได้กลับไปสู่อันดับ 50 ของโลกกันอีกแล้ว ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมในเรื่องนี้ว่า วันนี้เราเล่นกันเป็นคนละทีมกับ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิง ทั้งในแง่ของทัศนคติแล้วก็เทคนิค ส่วนคนต่อมาก็มองถึงผลงานของทีมรักของเขาในแมตช์นี้ว่า ทุกทีมเนี่ยจะชนะโดมินิกันได้ในเกมแบบวันนี้ มันไม่มีการรับบอลไม่มีการป้องกัน ปราศจากการบล็อก และไม่มีแม้กระทั่งผู้นำในขณะที่คนต่อมาก็กล่าวไปอีกด้วยว่า เกมในวันนี้มันหายนะอย่างแท้จริง มันแย่ที่สุดแล้ว พวกเธอเล่นแบบไม่มีอะไรเลยในวันนี้ ผู้เล่นบัลแกเรียหัวเราะกันแทบตายเลย ซึ่งคนต่อมาก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่า ผู้เล่นบัลแกเรียเนี่ยกระซิบกระซาบนินทาและสร้างปัญหา มีการเล่นที่สกปรก และก็ควรจะได้ใบแดงจากการเล่นที่มันไม่แฟร์ ซึ่งในส่วนของประเด็นการเล่นสกปรกเนี่ยแฟนโดมินิกันเขามีการถอดบทสนทนาที่มือเซตโดมินิกันฟ้องกรรมการว่า ผู้เล่นบัลแกเรียที่เสิร์ฟบอลได้มีการใช้เหงื่อบนตัวทำให้บอลนั้นเปียก จนทำให้มือเซตของโดมินิกันมีการเซตบอลที่ผิดพลาด และนอกเหนือจากเรื่องของบอลลื่นเนี่ยก็เหมือนว่าจะมีประเด็นในเรื่องที่ผู้เล่นโดมินิกันนั้นโดนผู้เล่นของบัลแกเรียเยาะเย้ยด้วย โดยกรรมการเองก็มีการให้ใบเหลืองกับผู้เล่นบัลแกเรียหลังการประท้วงของผู้เล่นโดมินิกัน พร้อมกับกล่าวด้วยว่าผู้เล่นเจ้าถิ่นเนี่ยไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ซึ่งจากตรงนี้ชาวโดมินิกันคนต่อมาก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า แต่สิ่งที่มันทำให้ฉันโกรธก็คือ ผู้เล่นโดมินิกันเนี่ยปล่อยให้พวกเขาเยาะเย้ยได้จากการเล่นของทีมที่มันเป็นหายนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ทั้งตัดพ้อแล้วก็ให้กำลังใจว่า เกมในเลกแรกของเรามันยังไม่แย่เท่ากับเกมวันนี้เลย แต่เราก็ยังคงมีอีก 3 เกม ซึ่งเกมที่มันสำคัญคือเกมนัดถัดไปกับ Thailand เราเชื่อมั่นในพระเจ้า และเราจะอยู่ใน 8 ทีม ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเชิงประชดประชันคนที่ตำหนิทีมด้วยว่า ถ้าเกมในวันพรุ่งนี้ สาวๆ สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ ก็จะกลับกลายมาเป็นราชินีแห่งแคริบเบียนโดยอัตโนมัติ ซึ่งคนต่อมาจึงได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงประเด็นนี้ว่า ถึงพวกเธอไม่ชนะก็ยังคงมอบตำแหน่งราชินีให้ได้ ถ้าอย่างน้อยพวกเธอแสดงให้เห็นถึงการแข่งขัน ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวด้วยว่า การพ่ายแพ้มันไม่เคยเป็นปัญหา แต่ทั้งหมดมันเกี่ยวกับว่าคุณแพ้อย่างไร แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้มากล่าวถึงโอกาสเข้ารอบของทีมชาติโดมินิกันใน 3 เกมที่เหลือนี้ว่า พวกเธอจะไม่ได้ไปไหนกันอีกแล้ว พวกเธอจะพ่ายแพ้พวกเขาทั้งหมด ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นควันหลงจากศึก VNL ที่เป็นความบันเทิงเล็กๆน้อยๆที่ผมได้นำมาฝากกันตามที่ได้มีการ request กันเข้ามา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับไทยเราโดยตรง แต่ก็ลองเก็บมาฝากกันตามคำเรียกร้อง โดยสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันแบบแมตช์ต่อแมตช์แล้วล่ะครับว่าการแย่งชิงอันดับที่ 8 เพื่อเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร แต่อย่างไรก็ดี นอกจากทีมชาติไทยแล้ว เราก็ต้องส่งใจเชียร์เจ้าภาพในรอบสุดท้ายอย่างตุรกีกันด้วยนะครับ เพราะจากฟอร์มล่าสุดที่พวกเขาแพ้กับแคนาดาเนี่ยมันทำให้พวกเขาสุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสจะหลุดจาก top 8 ทีมในรอบนี้ได้เหมือนกันถ้าไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ในเกมหน้า ซึ่งถ้าพวกเขาหลุดไปจบอันดับที่ 9 ขึ้นมา มันก็เท่ากับว่าทีมอันดับที่1ถึง7เท่านั้นที่จะได้ไปเล่นในรอบสุดท้ายร่วมกับเจ้าภาพตุรกี ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นไทยเราก็จำเป็นที่จะต้องจบให้ได้ในอันดับที่ 7 เลยทีเดียว ถ้าต้องการที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป แต่สำหรับเรื่องราวในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด ผมเองก็คงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูวอลเลย์บอลและก็เชียร์ทีมชาติไทย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ